ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri รักหวน Love Return ตอนที่ 9 ไม่ได้มาเป็นน้อยของใคร โยซิตามองไปรอบๆห้องด้วยความรู้สึกแปลกใจ ถ้าให้ลูกเข้ามาอยู่ที่นี่ โยกลัวว่ามันจะไม่เรียบร้อยเหมือนเดิมอีกสิคะ โยซิตาเอ่ยออกมาอย่างเกรงใจ เคมิกาหัวเราะเสียงดังออกมาเมื่อได้ยินประโยคนั้น ไม่ต้องห่วงหรอก มันดีกว่าชีวิตว่างเปล่าที่เคยถูกคนรักทอดทิ้ง แบบนี้ดูดีกว่ามากค่ะ น้ำเสียงของเขมิกาแฝงไปด้วยความเจ็บปวดจากอดีต แต่โยซิตากลับพูดไม่ออก เพราะเธอรู้ว่าเขาพูดถึงเธอ ไอด้าไม่ต้องห่วงนะคะ มามิจะดูแลทุกอย่างเองค่ะ โยซิตาที่เห็นความสุขในดวงตาของเด็กหญิงไอราดา และความเอาใจใส่จากเขมิกา ก็ทำให้เธอรู้สึกว่าการตัดสินใจมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องผิดเลย เนื่องจากเด็กหญิงไอราดายังไม่มีที่นอนและข้าวของเครื่องใช้ เขมิกาจึงพาทั้งสองแม่ลูกมาซื้อของเข้าห้องด้วยกัน ทั้งสามคนเดินเที่ยวในห้างสรรพสินค้าท่ามกลางความคลึกครื้น และเสียงหัวเราะของเด็กหญิงไอราดาที่ดูจะตื่นเต้นกับทุกอย่างที่เห็น คุณแม่ ดูสิคะ นั่นคือของเล่นที่ไอด้าชอบ เด็กหญิงไอราดาชี้ไปที่มุมหนึ่งของห้าง ขณะที่เขมิกายิ้มให้กับความตื่นเต้นของลูกสาว โยซิตาไม่อาจปฏิเสธความสุขนี้ได้ ความสุขในตอนนี้ทำให้เธอลืมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตก่อนหน้า ในขณะเดียวกันเมื่อทั้งสามคนเดินเที่ยวไปยังชั้นของเล่น เขมิกาก็อุ้มเด็กหญิงไอราดาเอาไว้ในอ้อมแขนด้วยท่าทางที่มีความสุข ขณะเด็กน้อยกินไอศครีมที่ซื้อมา เด็กหญิงไอราดากินไปก็ยิ้มหวานไป ราวกับเด็กน้อยคือเจ้าหญิงตัวน้อยในวันแห่งการผจญภัย ทันใดนั้น คุณนายคณิษฐาที่มาพร้อมกับเพื่อนของนาง คือคุณนายพรพิไลสองสาวใหญ่ที่มาพูดคุยกันเรื่องการแต่งงานระหว่างสองตระกูล ก็ได้พบกับคนทั้งสามในชั่วขณะที่คุณนายพรพิไลเหลือบหันไปมองเห็นหญิงสาวรูปร่างสูงเพรียว อุ๊ย คุณพี่คะ นั่นหนูเข็มลูกสาวคุณพี่ใช่ไหมคะ คุณนายพรพิไลพูดเสียงดังด้วยความตกใจ ไหนคุณพี่ว่าลูกสาวคุณพี่ยังไม่มีครอบครัวไงคะ นั่นลูกสาวตัวโตเชียว คุณนายคณิษฐามองไปที่เขมิกา ซึ่งยืนอยู่ข้างๆกับโยสิตาและเด็กหญิงไอราดา หัวใจของนางเต้นแรงเมื่อได้เห็นภาพครอบครัวที่มีความสุขเช่นนี้ คุณนายคณิษฐารู้สึกสับสนจึงได้ยืนอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพยายามเรียบเรียงคำพูดและเอ่ยออกมา
นั่นไม่ใช่ลูก ไม่ใช่เมียของลูกสาวฉันอย่างแน่นอน
คุณนายคณิษฐาเอ่ยเสียงดังด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ถึงแม้จะรู้รสนิยมของผู้เป็นลูกสาวเป็นอย่างดี แต่ไม่มีทางที่เขมิกาจะไปมีลูกมีครอบครัวกับผู้หญิงที่ไหน และไม่บอกนางอย่างแน่นอน คุณนายพรพิไลตาโตด้วยความสงสัย แล้วลูกสาวคุณพี่มีครอบครัวหรือเปล่าคะ หรือมีแล้วคุณพี่ไม่รู้
ฉันจะให้คนไปสืบประวัติของแม่ผู้หญิงคนนั้น
คุณนายคณิษฐาเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นก่อนจะชี้นิ้วไปที่โยสิตา
ฉันแน่ใจว่านางผู้หญิงคนนั้นต้องไม่ใช่คนดีอย่างแน่นอน
ในวันถัดมาคุณนายคณิษฐาได้เดินทางมาที่คอนโดของเขมิกาพร้อมกับความกังวลในใจเมื่อมาถึงนางก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เปิดประตูให้ สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงมาหาใครคะ โยสิตาเอ่ยทักทายด้วยรอยยิ้มแต่ในใจกลับรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่เมื่อเห็นท่าทีของคนตรงหน้า
นี่เธอเป็นใคร เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว และยังคิดจะมาจับลูกสาวฉันเหรอ
คุณนายคณิษฐาพูดด้วยน้ำเสียงโกรธจัดและตั้งท่าพร้อมด่าโยสิตาแม้ในใจนางจะรู้ว่าไม่ควรพูดเช่นนี้แต่ความห่วงใยในตัวของลูกสาวทำให้นางไม่อาจยับยั้งคำพูดและกิริยาท่าทางของนาง คุณคะ โยสิตาเอ่ยอย่างสุภาพแต่กลับถูกตัดบทด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราด
เธอไม่ต้องมาเถียง ฉันจะไม่ยอมให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับลูกสาวของฉัน เอาไปจากที่นี่ซะ เธอต้องการเท่าไหร่ล่ะ
คุณนายคณิษฐาชี้หน้าโยสิตาด้วยความโกรธ ในขณะเดียวกันเด็กหญิงไอราดาก็วิ่งเข้ามาหาเขมิกาด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม หม่ามี มีคนมาด่าคุณแม่ไม่ให้คุณแม่อยู่ค่ะ ไอด้าหยุดร้องนะคะลูก เขมิกาโอบกอดเด็กหญิงไอราดาไว้ในอ้อมแขนก่อนจะรีบเดินออกมาจากห้องของลูกสาวในมือของเธอยังคงถือเครื่องมือช่างอยู่เพราะเธอกำลังประกอบเตียงนอนให้กับเด็กหญิงไอราดาเมื่อครู่ แม่ มาทำไมที่นี่คะ เขมิกาเอ่ยถามด้วยความตกใจเมื่อเห็นมารดายืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกับท่าทีไม่สู้ดี
ฉันมาที่นี่เพราะผู้หญิงคนนี้
คุณนายคณิษฐาหันไปชี้ที่โยสิตา
ผู้หญิงคนนี้กำลังคิดจะมาจับลูก
แม่คะ เขมิกาตะโกนเสียงดังขึ้น ทำไมแม่ถึงพูดกับโยแบบนี้
แล้วแกจะให้ฉันพูดกับนางคนหน้าด้านนี่ยังไง มีลูกจนโตแล้ว ยังคิดจะมีหน้ามาจับแกอีกเหรอ ทำไม หาคนดูแลลูกช่วยเหรอ
คุณนายคณิษฐาพูดเสียงแข็ง แม่คะถ้าไม่รู้อะไรแม่ก็อย่ามาพูดอะไรแบบนี้เลยนี่มันเรื่องส่วนตัวของเขม เขมิกาเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจเท่าไหร่นัก โยสิตาที่ยืนอยู่ข้างๆรู้สึกถึงอารมณ์ที่ปะทุขึ้นมาจากทั้งสองฝ่ายความกลัวและไม่แน่ใจในตัวเองทำให้เธอรู้สึกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่เธอก็ไม่อยากให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปกว่านี้ ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ โยสิตาพูดเสียงเบา
เธอคิดว่าฉันดูเธอไม่ออกเหรอ ผู้หญิงแบบเธอน่ะมันง่าย เห็นคนรวยๆก็คงคิดจะจับละสิ แต่ขอโทษทีนะ ลูกสาวฉันกำลังจะแต่งงานกับหนูพิมพันธ์ถ้าเธอมาเป็นน้อยของลูกสาวฉันหรือไง
คุณนายคณิษฐาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความดูถูกโยสิตาตกใจจนหน้าซีดพลางจ้องมองไปทางเขมิกาด้วยความรู้สึกเสียใจเขาหลอกลวงเธอเพื่อจะได้เอาคืนเธองั้นเหรอน้ำตาหยดน้อยๆไหลร่วงออกมาจากดวงตา คุณหลอกฉันเหรอคะ คุณอยากแก้แค้นฉันเหรอเขม โยสิตาร้องไห้ออกมาก่อนจะเดินเข้าไปหลบในห้องพลางกอดเด็กหญิงไอราดาทั้งน้ำตา เด็กหญิงตัวน้อยที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความตกใจก็ได้แต่กอดตอบแม่ด้วยความกลัว มันไม่ใช่แบบนั้นนะโย แม่พอเถอะค่ะ งานแต่งอะไร มันไม่มีจริงสักหน่อย และโยก็ไม่ได้มาเป็นน้อยของใครด้วย
ฉันไม่ยอมนะ แกน่ะมันโง่ ผิดหวังจากความรักแล้วยังจะเก็บตัวไม่ยอมแต่งงาน พอฉันหาผู้หญิงดีๆมาให้ แกก็ไปคว้าแม่ม่ายมาจากไหนก็ไม่รู้
แม่กลับไปเถอะค่ะ
นี่แกกล้าไล่แม่เหรอ
ค่ะ ภายในห้องที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความเศร้า โยสิตาร้องไห้กอดกับไอราดาอยู่บนเตียง เด็กน้อยคอยปลอบคุณแม่ด้วยการโอบกอด แม้จะยังเด็ก แต่เด็กหญิงไอราดาก็รู้ว่า ตอนนี้คุณแม่ต้องการความรักและคำปลอบใจมากแค่ไหน คุณแม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไอด้าอยู่ข้างๆคุณแม่เสมอนะคะ เด็กหญิงไอราดาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ที่หวังจะปกป้องคนเป็นแม่ แม้เด็กน้อยจะไม่เข้าใจในสถานการณ์ทั้งหมด แต่ก็รู้ว่าคนเป็นแม่เสียใจมากแค่ไหน ในขณะนั้นเขมิกาก็เปิดประตูเข้ามาในห้องเธอเห็นโยสิตาที่นั่งอยู่บนเตียง พร้อมกับเด็กหญิงไอราดาที่นอนอยู่ข้างๆ น้ำตาของโยสิตายังไม่เหือดแห้งไป โย เข็มขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ เขมิกาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน โยสิตาหันมามองเขมิกาทั้งน้ำตา คุณคิดจะแก้แค้นให้ฉันกลายเป็นน้อยของคุณเหรอคะ เขมไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนั้นเลย มันเป็นความคิดของแม่ ไม่ใช่ของเขม เขมิกาพูดออกมา ถ้าโยไม่เชื่อก็ไปกับเขม ไปไหนคะ โยสิตาเอ่ยถามด้วยความสงสัย ไปจดทะเบียนสมรส และให้ลูกเราเป็นพยานด้วย เขมิกาเอ่ยตอบอย่างมั่นใจ ก่อนจะส่งยิ้มให้กับเด็กหญิงไอราดา